ข้าขออาราธนา ยังเทพาทั้งหลายนั้น องค์ใดเฝ้ารักษา ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวาและศาสนา ทั้งภูผาและหอมหวย ทั้งต้นกล้วยและแนวเขา ทุกแถบเท้าและเถื่อนธรรม ทุกหนองน้ำและวังปลา ในศาลาและขอบเขต ในนิเวศและสถาน ในวิมานและปราสาท ในอากาศและเวหา ทั้งคงคาแม่น้ำใหญ่ เทพดาพระองค์ใด มีใจใสด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยังพระธรรมเทศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยฝูงข้าทั้งหลายเทอญ พรหมา จะโลกา ธิปติ สัมปติ กาดอัญชลีอัน ทิวารังอายาจาทา สันติ ทาสตา ปาราชาคาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปาชัง เท้าสหัม บดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัน นมัสการประดิษฐาน ณที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐวรเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราชญ์ สู่ธรรมาสอันรู้จี โปรดปวงประชาชี ท่านได้โปรดแสดงธรรม กราบนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำโปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชน บรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเทินกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ได้เสียนเกล้า ขอโอกาสคณะสงฆ์ พระเถรานุเถระ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ผู้ใคร่ในศีลในธรรมทั้งหลาย ในโอกาสต่อไปนี้ขอเชิญชวนพวกเราทั้งหลาย วางมือไว้ที่ตัก เอาสติไปกำหนดไว้ที่หู นะ รองรับพระธรรมเทศนาที่หลวงพ่อกับผมอาตมาภาพ จะได้แสดงในโอกาสต่อไปนี้ตามสมควรแก่เวลาเด้อ นั่งสำบายสำบายเนาะบัดนี้เนาะ ออกจากเฮือนจากซานมา มีความตั้งจิตตั้งใจเป็นอันเดียวกัน คือมาสมโภชนะ คำว่ามาสมโภชในที่นี้ก็หมายถึงว่า มื้อนี้ทางหลวงพ่อเจ้าอาวาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าอาวาสวัดนาสะแบงเฮา พร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้าน ชาวบ้านชาวเมือง ปรารภเหตุนะ ก็คืองานปิดทองนมัสการหลวงพ่อพุทธแสงทอง พระพุทธรูปประจำอุโบสถวัดนาสะแบง พุทธาภิเษกนำกัน คำว่าสมโภชก็ดี คำว่าพุทธาภิเษกก็ดี เอาพระพุทธรูปมาเป็นหลักซื่อๆ ที่จริงแล้วเฮาบ่ต้องไปปลุกเสกนะ องค์เพิ่นพระพุทธเจ้านั่น เพิ่นได้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว เฮากราบบุญกราบคุณเพิ่น คือพ่อแม่ออกจะสวดมื้อแลงนี่ นั่นคือคุณเพิ่น คือพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ คุณของพระพุทธเจ้า คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ บารมีของพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์เพิ่นจะสวดมื้อแลงนี่ บ่ว่าจะเป็นปัญญาบารมี เนกขัมมบารมี หยังต่างๆ เพิ่นจะสวดมื้อแลง อันนั้นคือบารมีก่อนเพิ่นจะมาตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าที่เฮามาเฮ็ดสมโภช สมโภชนี่คือรูปปั้นเป็นดินเป็นทอง ทองเหลืองทองหยังนี่ เฮามาสมมุติขึ้นมาเป็นรูปเพิ่น ในเมื่อสมมุติเป็นรูปพระพุทธเจ้าขึ้นมาแล้ว เฮามาสรรเสริญคุณเพิ่นบัดนี้ บ่ได้ไปปลุกเสกพระอิหยังดอก แต่ว่ามาสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า ในการสรรเสริญตัวนี้ล่ะ เขาเอิ้นว่าปลุกเสกบัดนี้ บ่แม่นว่าปลุกเสกองค์พระพุทธรูปเด้ แต่ว่าปลุกเสกไผ ปลุกเสกกะตนกะโตเฮานี่ ออกตนญาติโยมพ่อแม่ออกนี่ มาปลุกเสก ปลุกแนวใดน้อหลวงพ่อว่าซั่น ปลุกมื้อแลงนี่เฮาสิเสก เสกพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เริ่มแต่อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เฮาสิเสกเมิดคืน ในการเสกนั่นบัดนี้แปลความหมายออกมาบัด ความหมายของพุทธคุณแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานฟังดีๆเด้อ ส่วนธรรมคุณแปลว่าห้าม บ่ให้ตกไปสู่ที่ชั่วเป็นคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ส่วนสังฆคุณบัดนี้ เป็นสรรเสริญย่อมาสรรว่าประพฤติปฏิบัติตรงปฏิบัติดีแล้วเป็นแบบอย่างที่ดีแล้ว นี่เขาจะสรรเสริญตรงนี้ บาดนี้นี่เมื่อเขาสวดนี่หลายคู่หลายคนนั่งอยู่นี่ บอกว่าบางคนเคยไปสมโภชแล้วเก้าวัดแล้วได้หลวงพ่อ บางหม่องก็10 วัดแล้วได้ขน้อย บางคนว่า30แล้วได้ขับผมมาสั่น จะทอใดวัดก็ตามบัดนี้ ถามว่าเฮาไปเสกแต่ละบอนไปเสกแต่ละมือมัดมือมัดคืนนั่น พุทธคุณเข้าสู่โตเฮาซ้ำใด ธรรมคุณเข้าสู่โตเฮาซ้ำใด สังฆคุณเข้าสู่โตเฮาซ้ำใด หรือไปนั่งหลับเป็นคอนขาวซื่อๆบ่ หรือไปแต่ละหมองก็นอนเอเลดเอเลดอยู่หันบ่จังซี่นะแม่ใหญ่นี่ได บ่แม่นว่ามันบ่ได้ว่าบ่แม่นว่าไป30วัดแล้วจะศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ใช่ เก้าวัดแล้วมันสิศักดิ์สิทธิ์ยังบ่แม่น ไปได้20วัด30วัด80วัดกลับมาด่าเมียก็คือเก่า ไปเลย100วัดขน้อยได้108วัดแล้วได้หลวงพ่อกลับมาก็เว้าพื้นเขาเก่งคือเก่า ก็ซ้ำเก่าบ่ต้องไปเสกหยังกันสิซ้ำนะสไหน เพราะฉะนั้นเฮามาปลุกเสกนี่ สวดมื้อแลงนี่เพิ่นสิสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เสกหยังเสกพุทธคุณเข้าสู่ตัวเฮาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เสกพระธรรมเข้าสู่ใจเฮาคือเสกให้เรานี่ เอาคำสอนของพระเจ้ามาปฏิบัติ เสกพระสงฆ์เข้าสู่เฮาเฮาเป็นคนตรงคนซื่อส้นสุจริต เฮ็ดตามแบบตามแนวพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ เฮาจึงได้มาร่วมกันบัดนี้ เอาหลวงพ่อสิถามมื้อนี้เฮาตั้งใจ มาพุทธาภิเษกมาสมโภชแม่นบ่ เนาะแม่นขะหน่อยฉันตอบในใจเด้อ มาพุทธาภิเษกมาสมโภชมันเป็นหยังจังมาสมโภช เป็นหยังจังมาเฮ็ดเป็นหยังจังมาทำเดี๋ยวสิถามเด้อบัดเด้อ นั่งอยู่นี่มีหลายอำเภอมีหลายบ้านเมืองอุบลก็มีเมืองอำนาจก็มีเมืองยโสก็มีเมืองมุกก็มี ต่างจังหวัดก็มี หลวงพ่อถามแน่นั่งอยู่นี่เคยไปสมโภชหลายหม่องหลายบอน นั่งอยู่นี่ทั้งหมดนี่นะ ผู้ใดเคยเห็นไก่มาสมโภชแน่ มีบ่ ผู้ข้าไปหลายวัดล่ะ เห็นไก่ตีมันมาสมโภชนำ มีอยู่บ่แม่ออก มีบ่ ไปหลายหม่องหลายบ่อนล่ะ เห็นงัวมานั่งสมโภชนำ มีบ่ เห็นงัวบ้านนั้นบ้านนี้ โอ้ย งัวทางพู้น เมืองกุดข้าวปุ้นพู้น ว่าซั่น มันมาสวดอิติปิโส มีอยู่บ่ บางหั้นได้ยินแม่ออกว่ามาจากกุดข้าวปุ้น ซั่นดอก ก็เลยเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ มีบ่ งัวมาสวดอิติปิโส มีบ่ ไก่มาสวดมีบ่ เป็ดมาสวดมีบ่ แม่ออก เป็นหยังมันคือบ่มี เป็ดเขาก็กินข้าวเป็น กินข้าวกินน้ำเป็นคือกัน งัวก็มีชีวิตคือกัน ไก่ก็มีชีวิตคือกัน เขาคือมาเฮ็ดนำ เขาคือบ่มาเฮ็ดนำเฮาได้ เคยคิดบ่ เป็นหยังเขาจึงมาเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่ากายของสัตว์เดรัจฉานนั้น บ่สมควรที่จะมาปลุกเสก แม่นเสกหมดคืน มันก็บ่ศักดิ์สิทธิ์ มันก็บ่ขลัง เพราะเขาเป็นปัญญาของอบายภูมิ แม่นสวดปลุกเสกหมดคืนแล้วกลับไปมันก็ไปตีกันคือเก่าไก่นั่น งัวแม่นเสกหมดคืนมันก็ไปซนกันคือเก่า หมาแม่นเสกหมดคืนมันก็ไปกัดกันคือเก่า เสกปานใดมันก็บ่ขลัง นี่ได มันสิเข้ามาหาหม่องมันเด้บัดนี้ แต่คนเฮานี่ คันผู้ใดเสกพุทธคุณเข้าโตแล้ว ธรรมคุณเข้าโตแล้ว สังฆคุณเข้าโตแล้ว มันสิมีแนวเปลี่ยนแปลงขึ้นมา เพราะฉะนั้นเฮาทั้งหลายนี่จั่งมื้อนี้กายเฮาพร้อมแล้วเด้อ แขนก็พร้อม ขาก็พร้อม กะตนกะโตมนุษย์เฮานี่ สมควรที่จะเอามาปลุกเสก สมควรที่จะมาสรรเสริญคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เพราะหยัง เพราะว่ากายของมนุษย์นี่เป็นกายอันประเสริฐ เป็นกายที่มีคุณค่ากว่าเป็ด มีคุณค่ากว่าไก่ แต่จะไปเปรียบเทียบทางร่างกายธรรมดานั้น เฮาสู้ไก่บ่ได้ สู้เป็ดบ่ได้ เป็ดตายลงตัวหนึ่งขายได้หลายบาท ไก่ตายลงกิโลละ 100 200 เนื้องัวซุมื้อนี่กิโลละ 300 กว่าบาท ถามแหน่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่นี่ ตายลงปุ๊บนี่ ขายกิโลละ 100 ได้อยู่บ่ เนื้อขายได้บ่กิโลละ 100 กระดูกขายได้บ่ สู้เป็ดบ่ได้ สู้ไก่บ่ได้ได แต่ที่มันเหนือกว่าเขาน่ะคือหยัง คือกายเรานี้นี่ สามารถมาไหว้พระได้ ให้ทานได้ รักษาศีลได้ แต่ไก่เขาเฮ็ดคือเฮาบ่ได้ เป็ดเฮ็ดคือเฮาบ่ได้ มีเป็ดบ้านใดแน่ใส่บาตรมีอยู่บ่แม่ออก ไก่ใส่บาตรมีอยู่บ่ทางเมืองอุบลหั่น มีบ่ มันบ่มี เพราะฉะนั้นเฮาเกิดมาเป็นคนนี่ มันคุ้มค่าละเด้ สมควรละเด้ ที่เราจะเอามาทำประโยชน์มาสร้างบารมี บุญล้นฟ้าเหลือแผ่นดินเด้อโยมเด้อ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อขออนุโมทนานำคุณตาคุณยายพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่เฮาทั้งหลายฮู้จักความ ใช้คำว่าฮู้จักความ ฮู้จักความแนวใด เอากายมาสร้างประโยชน์ เอากายมาสร้างคุณค่า ผู้ลางคนเพิ่นก็เป็นมีมือคือกันนั่นล่ะกับเฮา มีแขนคือกันกับเฮา มีขาคือกันกับเฮา มีปากคือกันกับเฮา มีตีนคือกัน แต่เพิ่นบ่ได้เอามาเฮ็ดคือเฮา เพิ่นบ่ได้มาสรรเสริญคุณพระพุทธ บ่ได้มาสรรเสริญคุณพระธรรม บ่ได้มาสรรเสริญคุณพระสงฆ์คือเฮา มีปากเพิ่นเอาไปเว้าพื้นเขา มีมือเพิ่นเอาไปตีเขา มีขาเพิ่นเอาไปเตะเขา เห็นบ่ เขาใช้บ่ถืก เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาเอามาปลุกเสก ปลุกเสกกาย ปลุกเสกวาจา ปลุกเสกใจ ตั้งจิตตั้งใจพากันเฮ็ด ตั้งจิตตั้งใจพากันทำ ทำแล้วมันสิได้หยังบัดนี้ เฮาไปปลุกเสกไสกะซ่าง ไปสมโภชไสกะซ่าง ปฏิบัติธรรมหม่องใดก็ตาม ปฏิบัติแล้วถ้าเรายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถือว่าการปฏิบัตินั้นไร้ผล สมโภชหมดคืน แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้มีหยังเปลี่ยนแปลง สมโภชนั้นก็ไร้ผล แม้นเฮาสิไป 100 เทื่อ 1,000 เทื่อก็ตาม ถ้าเรายังสอนตัวเองไม่ได้ ปฏิบัติตัวเองไม่ได้ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไปสมโภชก็บ่มีประโยชน์หยัง บ่ได้บุญ บุญมันอยู่ไส บุญที่ยอมเปลี่ยนแปลง มาสมโภชแล้ว เฮาสิได้หยังแน่ อันที่หนึ่งเด้อ ออกให้ออกเด้อ ถ้าเฮาเปลี่ยนแปลงแล้ว มันจะเป็นยอม หยุด เย็น สมโภชแล้วต้องได้สามยอนี่ หนึ่งยอม สองหยุด สามเย็น เขาจะเอิ้นว่าปลุกเสก จะเอิ้นว่าพุทธาภิเษก จะเอิ้นว่าสมโภช เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น เอาฟังบัดนี้ คำว่ายอมนี่ เฮามาประพฤติปฏิบัติ มาสมโภชไสกะซ่าง เฮาเฮ็ดแต่เกิดมานี่ คนทุกคนนั่งอยู่นี่ หลวงพ่อก็ดี ออกตนญาติโยมก็ดี สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ เฮาเคยเฮ็ดผิดมาหมดล่ะ นั่งอยู่นี่เคยพลัดพรากบ่ เคยผิดหวังบ่ เคยทุกข์เคยยากบ่ เคยลำบากลำบนบ่ เคยโดนเขาคดเขาโกงบ่ เคยโดนเขาเบี้ยวบ่ เคยโดนเขานินทาบ่ เคยเจอมาหมด มันเป็นหยังจั่งเจอล่ะหลวงพ่อ เพราะมันเป็นกรรมของเรา เฮาท่องเที่ยวในสังสารวัฏนี่ จักเฮาเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมกับผู้ใดแน่ ก็ย้อนเฮายอมบ่เป็นนี่ คันเขาเว้ามาเนี่ย เฮาก็บ่ยอมเขา เถียงเขา ฆ่าเขา ตีเขา มึงตีกู กูต้องตีมึง มึงทำกู กูก็ต้องทำมึง แก้แค้นกันอยู่จั่งซี้ เป็นกากับนกเขา งูเห่ากับพังพอน หมีกับไม้ตะขอ เฮาก็เลยได้รับกรรมอยู่จั่งซี้ เพราะฉะนั้นถ้าเฮายอมบ่เป็น เฮาก็จะเจอปัญหาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นการมาสมโภชนี่ อันแรกก็ต้องยอม คำว่ายอมนี่ หนึ่ง ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นักปราชญ์ราชบัณฑิต พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าอันนั้นมันบ่ดี กินเหล้ามันบ่ดี เสพยามันบ่ดี เอาผัวเขามันบ่ดี เอาเมียเขามันบ่ดี เว้าพื้นเขามันบ่ดี ตั๋วเขามันบ่ดี ต้มเขามันบ่ดี เป็นหยังมันจึงบ่ดี เพราะทำไปแล้วมันย้อนกลับมาหาเรา ทำไปแล้วบาปมันมาหาเรา เมื่อมันไม่ดีอย่างนี้ เราจะทำอย่างไร ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เมื่อเฮายอมรับฟังผู้อื่นแนะนำแล้ว เขาแนะ เขานำ เขาบอก เขาสอน อันนั้นมันบ่ดี อันนี้มันบ่ดี เฮาก็มาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเฮา เปลี่ยนแปลงโตเฮา คำว่าเปลี่ยนแปลงในที่นี้บ่แม่นผู้อื่นได้ดีใด เฮาเคยปล่อยเขา เฮาเปลี่ยนมาบ่เป็นปล่อย เฮาเคยนินทาเขา เฮาเปลี่ยนมาบ่นินทา ในเมื่อเฮาบ่นินทาเขา เขาก็บ่นินทาเฮา เฮาบ่ปล่อยเขา เขาก็บ่ปล่อยเฮา เฮาบ่โกหกเขา เขาก็บ่โกหกเฮา ความเย็นมันก็เกิดกับจิต ความเย็นมันก็เกิดกับใจเฮา เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งนี่คือยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่น ผู้เป็นผัวก็ยอมฟังความเมีย ผู้เป็นเมียก็ยอมฟังความผัว ผู้เป็นลูกน้องยอมฟังเจ้านาย ผู้เป็นเจ้านายยอมฟังลูกน้อง ผู้เป็นผู้ใหญ่บ้านยอมฟังลูกบ้าน ผู้เป็นลูกบ้านก็ยอมฟังผู้ใหญ่บ้าน คันเฮายอมจั่งซี้ บ้านใดก็ตาม เมืองใดก็ตาม หม่องใดก็ตาม สำบายสำบาย มีความสุข บ่ได้ทะเลาะเบาะแว้ง บ่ได้เถียงกัน บ่ได้ตุ้มกัน บ่ได้ตั๋วกัน บ่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน